โอเคนะครับท่านผู้ชมอ่าตอนนี้เบาแจ็คก็กับอีแม่ก็เตรียมตัว ตรงนี้ก็คือกองทรายนะครับ เราพร้อมที่จะเอาขึ้นไปเท่าไหร่แล้วแต่เราจะมีความสามารถนะครับ เตรียมทรายใส่ในถุงนี้เรียบร้อยแล้ว ทั้งทรายทั้งหินเนี่ยอยู่ในถุงเบาแจ็คพกมาแบบเนี้ย เบาแจ็คพกทรายกับหิน เรียบร้อยแล้วนะครับ ทรายก็ถุงหนึ่งแล้วก็หินกรวดถุงหนึ่งนะครับ แต่เบาแจ็คจะไม่ได้เอาไปเยอะนะเอาไป แค่กำลังของตัวเอง เพราะว่ามันขึ้นไปข้างบนเนาะมันเดี๋ยวเรา อะไรแบกไปไม่ไหวแล้วก็เราจะทำให้เรา ไม่สะดวกในการปีนป่าย ก็เอาไปเท่าที่ เราจะเอาไปได้นะครับ ป่าตอนนี้เราก็ จะขึ้นไปบนเขานี้แล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเบาแจ็คกับอีแม่เนอะ ทางขึ้นเขา ทางขึ้นสู่ยอดเขาอีโก้ นมัสการ เจดีย์หลวงปู่แก้ว อะไรพรมพรม พรมสโลเหรอ นี่สาธุ สาธุ